Teacher Anpun
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kru Anpun เหมือนเดิมนะคะ ในวิชาภาษาไทยของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เราจะอยู่กันในแบบฝึกเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนเปิดหน้า ยี่สิบสอง เลยนะคะ เราจะมาดูกันในข้อสี่ใหญ่ค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำในมาตรากอกาตามที่กำหนดอย่างละสี่คำแล้วอ่านคำเหล่านั้น นี่คือสิ่งที่เขากำหนดมาให้เรานะคะ หนึ่งเลยให้เราเขียนชื่อผลไม้ สอง ชื่อผัก คุณครูจะยกตัวอย่างชื่อผลไม้ก่อนนะคะ เช่น เอาอะไรดี ทุเรียนได้ไหม คุณครูชอบกินทุเรียน ทุเรียนไม่ได้นะคะ เพราะว่าคำว่าเรียนเนี่ยมีตัวสะกดก็คือนอหนู อ๋อ คุณครูนึกออกแล้ว คำว่า มะไฟ คำว่ามะกับคำว่าไฟ นักเรียนเห็นไหมคะ มะไฟ มออะมะ ฟอไอไฟ นี่ มออะมะ ฟอไอไฟ ไม่มีตัวสะกดนะคะ มีแค่พยัญชนะกับสระ แบบนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ อีกสามชนิดที่เหลือเนี่ย อีกสามคำที่เหลือสิ ให้นักเรียนเนี่ย ได้ลองคิดเองดูนะคะ อ่ะ ต่อไปชื่อผักค่ะ โอ้โห อันนี้ง่ายมากเลย เยอะแยะเลย คุณครูจะขอยกตัวอย่างคำว่าคะน้า ผักคะน้าใครเคยกินบ้างคะ เป็นเด็กต้องกินผักนะคะ ต้องรู้จักผักหลายๆชนิดนะ เพราะว่ามันดีต่อร่างกายของนักเรียนนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย เช่นอะไร มะระก็ได้ อ่า พอยกตัวอย่างให้แค่นี้ ทีนี้เปิดไปหน้า ยี่สิบสาม ค่ะ ในข้อสี่ใหญ่นะคะ มันยังมาต่อกันในหน้านี้อยู่เลย เขาให้เรากำหนดชื่อดอกไม้กับชื่อสิ่งของด้วยนะคะ อ่ะ อีกชื่อหนึ่งคือชื่อสัตว์นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างชื่อดอกไม้เช่น ดอกบัว นี่บัวนะคะ มีอะไรอีก มะลิก็ได้ มะลิ มีอะไรอีกคะ จำปีก็ได้ แล้วแต่นักเรียน บางคนอาจจะคิดได้แบบมากมากกว่าครูก็ได้นะคะ ไม่เป็นปัญหานะ นักเรียนเขียนมาได้เลย ขอแค่มันถูกต้องแล้วก็อยู่ในมาตรากอกานะคะ ชื่อสิ่งของค่ะ ที่อยู่ในมาตรากอกา ก็คือไม่มีตัวสะกดนั่นแหละ เช่นอะไร โต๊ะได้ไหม โต๊ะ มีแค่พยัญชนะกับสระ เพราะฉะนั้นใช้ได้ ประตูได้ไหมคะ ได้นะคะ อ่ะ ที่เหลือให้ไปคิดเองนะ ทีนี้เรามาดูชื่อสัตว์ค่ะ ชื่อสัตว์ อันแรกเลยเนี่ยอยู่ในน้ำ ปลาได้ไหมคะ ปลา ชื่อสัตว์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ครูจะยกตัวอย่างให้แค่หนึ่งอันเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนไปคิดสามคำที่เหลือเองนะคะ เพราะว่าง่ายมากเลยนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนของคุณครูเนี่ยทำได้ทุกคนแน่นอนค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อห้ากันค่ะนักเรียน เขาจะให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำในข้อสี่ เอามาคัด แต่คุณครูเนี่ยจะขอกำหนดให้เลยนะคะ คุณครูขอกำหนดให้เลยนะ คำแรกค่ะ คำแรกคือ มะลิ ให้นักเรียนเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ให้สวยงามนะคะ คำที่สองค่ะ มะไฟ คำที่สามค่ะ ประตู เขียนให้สวยกว่าคุณครูเลยนะ คำที่ห้า คะน้าอ๋อขออภัยค่ะ คำที่สี่ สีคะน้านะคะ คำต่อไปเอาคำว่า อืม ม้าลาย ม้าลายไม่ได้สิ คำว่าลายเป็นตัวมีตัวสะกดนะคะ เอาคำว่าอะไรดี คำว่าตะกร้าแล้วกัน อ่าโอเคค่ะ ให้นักเรียนเขียนตามคุณครูแบบนี้เลยนะคะ เขียนตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ เขาให้มาเขียนคำละสองครั้งเนาะ อ่าทีนี้เปิดไปหน้ายี่สิบสี่ค่ะ <coughs> ตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นการสรุปผลความรู้ค่ะ ว่ามาตรากอกาเนี่ยมันเป็นลักษณะคำยังไงนะคะ แล้วมันมีตัวอย่างคำยังไงบ้างนะคะ ลักษณะคำของมาตรากอกาเนี่ยคืออะไรคะ ไม่มีอะไร มันจะไม่มีอะไรคะ ตัวสะกดนะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปแบบนี้ เขายังบอกอีกว่าทำไมมีทั้งผสมด้วยสระเสียงอะไรเอ่ย เสียงอะไร ข้อนี้ครูจะไม่บอกนะคะ ให้นักเรียนไปเขียนเอาเอง มันจะผสมด้วยสระเสียงจุดๆๆและสระเสียงจุดๆๆ เขียนมานะคะ และนักเรียนก็ยกตัวอย่างคำมาสองคำนะคะ ที่อยู่ในมาตรากอกา อะไรก็ได้นะคะ วันนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ก็ให้นักเรียนไปทำไม่กี่ข้อใหญ่เนาะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้แน่นอนนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็สวัสดีค่ะ